ครับมาดูตอนที่ เราขัดเสร็จแล้ว เรามาสังเกตดูเนื้อสี จะ เงางามแล้วก็ สดใสขึ้น ช่วงที่เราขัด จะทำให้เนื้อสีเงางามขึ้น น้ำยาขัดเงา จะทำให้เนื้อสีเงางามขึ้น และสดใสขึ้น ครับตอนนี้ก็สังเกต